ครับ ในยุคสมัยได้วิวัฒนาการในเรื่องของเทคโนโลยีหรือก้าวล้ำสู่โลก ยุคปัจจุบันอย่าง ตั้งตัวกันแบบไม่ติด เพราะเทคโนโลยีทุกวันนี้เริ่มมีอะไรที่ทำให้สิ่งที่คนไม่เชื่อก็เริ่มเห็นแล้วว่าเทคโนโลยียุคนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปแบบมหัศจรรย์จริงๆนะครับเราก็มาพบกับเพจ QQ กันนะครับ โดยผมคังธนพรหม รชตพัฐนันท์นะครับ โค้ชคังนะครับ เป็นผู้บรรยายนะครับ เบอร์โทรของผมก็ 0909946942 นะครับ โลกวิวัฒนาการของเทคโนโลยีในการสื่อสารทุกวันนี้ได้ก้าวล้ำไปแบบตามกันไปแบบตามกันไม่ทันนะครับ บางทีบางบริษัทถึงกับน้ำตาร่วงนะครับ ในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในการทำเทคโนโลยีในการครองใจผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนะครับ เรามาดูว่าในยุคนี้ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้เปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดไหนนะครับอย่างเช่นมือถือในยุค 1G นะครับ ตอนนั้นสมัยนั้นได้เป็นรูปแบบของแบตเตอรี่นะครับซื้อกันประมาณ 400,000 บาทยุคต้นๆเลยนะครับ ส่วนเจ้า 2 ตัว Motorola 2 ตัวนี้ก็เกือบแสนนะครับรอบตัวหนึ่งก็เกือบแสนนะครับ ในยุคนั้นก็คือใช้โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวนะครับพอมายุค 2G ก็อนาล็อกตัวนี้ก็จะดิจิทัลตัวนี้ก็จะใช้ในการส่ง SMS แล้วก็โทรเข้าโทรออกนะครับในยุค 2G นะครับ พอเข้าสู่ยุค 2.5G เนี่ยเริ่มมี GPRS นะครับ เริ่มมีการส่งเป็นรูปนะครับ ส่งถ่ายรูปส่งกันนะครับ แล้วก็มี MP3 ฟังในยุคนั้นนะครับ แล้วพอมายุค 2.75G นะครับ EDGE นี่ก็เริ่มเป็นรูปแบบของทัชสกรีนนะครับ เริ่มจะเป็นเกือบจะเต็มรูปแบบในการพูดคุยกันได้เห็นหน้านะครับ เริ่มนะครับพอเริ่มเข้าสู่ออนไลน์ VoIP เนี่ย VoIP นะครับ High Speed Internet นี่ก็แอป Data พวกนี้ก็จะเป็นทัชสกรีนนะครับในการพูดคุยกันทาง LINE พูดคุยกันทางเฟซทาง Message อย่างนี้นะครับเห็นหน้ากันพูดคุยกันทางโซเชียลต่างๆนะครับในยุค 3G พอเข้ามายุค 4G ในยุคนี้ก็เริ่มแบบ ไม่ค่อยมีการกระตุกนะครับ ดูทีวีออนไลน์มีทั้งทีวีออนไลน์ความเร็วชัดเจนไม่กระตุกในยุค 4G แต่ในอนาคตประเทศไทยจะได้เข้าสู่ยุค 5G พอเข้าสู่ยุค 5G เนี่ยคนก็จะเริ่ม ตกงานกันเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า ต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต จะส่งข้อมูลจะ เร็วมากๆนะครับ เพราะนั้น คนเราทุกวันนี้ก็ต้องพยายามเรียนรู้กันนะครับเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีเพราะว่าในโลกอนาคตจะมีการแข่งขันกันในเรื่องของเทคโนโลยีสูงถ้าคนที่ไม่พัฒนาจะ ไม่เห็นหนทางพอมาเรียนรู้ทีหลังมันจะช้าแล้วก็เสียเวลานะครับ เราก็มาดูตัวอย่างอย่าง CEO ของโนเกียกล่าวทั้งน้ำตาว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เราก็สูญเสียโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากจนตามไม่ทัน 5 ข้อคิดที่ได้จากบทเรียนของโนเกียนะครับอย่างข้อที่ 1 ถ้าคุณหยุดการเรียนรู้คุณก็จะตามคนอื่นไม่ทันนะครับข้อ 2 โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากและจะเร็วกว่าที่คุณคาดไว้เยอะนะครับห้ามหยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ 3 อย่ายึดติดกับความสำเร็จของเมื่อวานเพราะความสำเร็จของวันวานจะถูกแทนที่ด้วยเทรนใหม่ของ วันพรุ่งนี้นะครับ 4 แม้คุณจะไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ถ้าคู่แข่งเขาก้าวไปล้ำกว่าคุณและถูกใจผู้บริโภคมากกว่า แล้วคุณไม่รีบปรับตัวคุณก็จะโดนเขี่ยออกจากตลาดในที่สุดนะครับ 5 กลยุทธ์หรือแผนการที่คุณมีในวันนี้ไม่ได้แปลว่ามันจะเปลี่ยนไม่ได้ อะไร ที่ควรปรับเราต้องปรับนะครับเพื่อให้ตามกระแสโลกได้ทันอย่าปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับการออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทุกอย่างเชื่อมโยงโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเพราะนั้น เมื่อคุณอยากรู้สิ่งใดอยาก ต้องการที่จะ หาข้อมูลใดๆคุณสามารถ คีย์ แล้วก็ เข้า Google นะครับเขาก็จะบอกคุณทุกสิ่งทุกอย่าง และโลกการแชร์นะครับถ้าเราแชร์อะไรที่ มันเป็นเรื่องที่ด้านลบ <coughs> เรื่องนี้ก็จะกระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับภายไม่กี่นาทีนะครับทั่วโลกก็จะรับรู้ถึง สิ่งที่คุณโพสต์ลงไปนะครับเพราะนั้นโลกอยู่ในมือคุณทุกวันนี้นะครับไม่ได้อยู่ มันไม่ได้ยุคสมัยเก่าเป็นยุคสมัยใหม่ที่คุณทำอะไรต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับในการใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือนะครับ อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ก็ เข้าถึงทุกหนทุกแห่งทั่วโลกนะครับทุก ที่ทุกที่ทุกทางนะครับไม่ว่า จะอยู่จุดไหน ที่ใดนะครับเดี๋ยวนี้ คนเราก็ มีอินเทอร์เน็ตใช้เกือบ ทุกที่ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เจริญหรือไม่เจริญทุกวันนี้ ล้วนมีอินเทอร์เน็ตกันทั้งนั้นนะครับ โลกโซเชียลก็เหมือนลูกโดมิโนเล่นเราเล่นไป มีมากมายในเรื่องของ โซเชียล ในโลกนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Face Live YouTube อะไรต่างๆมากมายมหาศาลในโลกที่เราบางคนยังไม่รู้หมดเลยด้วยซ้ำไปว่ามีอะไรและอะไรเป็นอะไรที่ เรายังไม่ได้เรียนรู้ในโลกของ โซเชียลเน็ตเวิร์กนี่นะครับ สถิตินะครับในการ ประเทศไทยเราได้วิจัยออกมาว่า คน ที่เข้าไปเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย อะไรที่ ติดอันดับนะครับแล้วก็มาดูว่า Facebook นะครับอันดับต้นๆเลย 32% นะครับ Line 29% นะครับ Face Messenger ก็ 28% นะครับ Google 22% นะครับ Instagram 19% นะครับ Twitter ก็ 14% นะครับ Pinterest 11% นะครับแล้วก็ไล่กันลงมานะครับ Skype Line เนี่ยก็ไล่กันลงมานะครับโลก พัฒนากันแบบ ก้าวกระโดดนะครับคนก็เริ่มเล่นเริ่มติดนะครับตอนนี้มีแต่ยอดเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบุตรหลานของท่าน พอรู้เล่นเป็นก็จะเริ่มมาเล่นกันแล้วนะครับก็จะ มีสถิติที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในอนาคตนะครับ โลก ที่ การเล่นเนี่ยเราเล่นในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย เราเล่น แต่ ฉะไหน เจ้าของเขา ได้เงินนะครับและทำไมเขาถึงร่ำรวยกันนะครับแต่ทั้งๆที่ รอบข้างเราเป็นผู้เล่นและเป็นคนที่ ได้เสียค่าอินเทอร์เน็ตนะครับเราเสีย ค่าใช้จ่ายแต่คนที่ได้เงินคือFacebook YouTube Google ต่างๆนะครับที่ เราเป็นคนโพสต์เป็นคน แชร์ แต่ทำไมเขาถึงได้เงินได้ถือถุงเงินนะครับเขาถึงมีเงินร่ำรวยกันมหาศาลเราก็ติดตามดูนะครับเพราะว่าเราเห็นอยู่ว่า ตั้งแต่บิลเกตนะครับในเรื่องของ ทำ Microsoft นะครับก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับสตีฟ จ็อบส์ทำ Apple ก็เป็นเศรษฐีระดับโลกนะครับแล้วก็มามาร์คซักเคอร์เบิร์กก็ ทั้งที่เราเป็นคนเล่นแต่เขาทำไม รวยเอารวยเอานะครับทำไมเขามีเงินมากมายมหาศาลนะครับจนเป็นมหาเศรษฐีในโลกในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ มาพูดถึง โลกโซเชียลตัวใหม่ก็คือ PageQQ นะครับตอนนี้ก็ เริ่มกระแสมาแรงสุดๆนะครับก็ตอนนี้อยู่ได้ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยภายในไม่กี่เดือนนะครับ 3-4 เดือนนะครับ PageQQ ก็ มี คนเข้าชมมี IP สูงจนได้เป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยแล้วนะครับซอฟต์แวร์ที่อยู่ในประเทศ นะครับ ก็คือ บริษัท Surfobit จำกัดนะครับซึ่งได้เขียนโปรแกรมให้กับหลากหลายบริษัทโดยมีเจ้าของชื่อคุณวัชรพงษ์ทัศสูงเนิน เป็นเจ้าของบริษัทผู้สร้างนะครับ เว็บ pageqq.com เป็นลักษณะโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ผู้ใช้งาน ติดต่อสื่อสาร กันผ่านอินเทอร์เน็ตโดยผู้ใช้มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกับ เว็บ การตลาดการเงินดูแลโดยคุณทวันพรอาลีจิตตานุสรณ์คุณมาริสานะครับซึ่งเป็นผู้ร่วมกัน ก่อตั้งและสร้าง เพจ QQ ขึ้นมาในยุคปัจจุบันนะครับก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จเริ่มขึ้นสู่อันดับ 2 คงไม่นานคงจะไปอยู่อันดับ 1 นะครับของประเทศไทย แล้วนะครับ เพจ QQ ของเราก็ ไม่มีอะไรครับก็เล่นเหมือนกับปัจจุบันที่เราเล่น Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็น แท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปหรือว่ามือถือก็เล่นผ่านนะครับเล่นผ่านส่งผ่านส่งผ่านส่งผ่านไปได้ทุกที่เหมือนกันนะครับ เพจ QQ คืออะไรนะครับก็คือโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อให้ทุกคนสามารถเชื่อมต่อกันได้บนโลกออนไลน์นะครับพื้นที่การแสดงข้อมูลต่างๆของแต่ละบุคคลเนื้อหาภาพคลิปในรูปแบบของคอนเทนต์นะครับพื้นที่สำหรับผู้ใช้งานเฉพาะโดยมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกับเว็บ เพจ QQ นะครับเสมือนเป็นหุ้นส่วนกับเว็บนะครับสร้างรายได้จากการใช้งานและการขยายกลุ่มผู้ใช้เฉพาะตนในรูปแบบการตลาด MLM ในโครงสร้างของเว็บตามลำดับของผู้สมัครใช้งานนะครับ แค่เปลี่ยนรูปแบบการใช้งานก็ แค่เปลี่ยนรูปแบบการใช้งานนะครับก็คือเรา สร้างข้อมูลใน เพจ QQ แล้วก็ ส่งแชร์ไปที่ Facebook ไปที่ Instagram ต่างๆนะครับในโลกโซเชียลทั่วไปก็คือเราแค่ สร้างข้อมูลใน เพจ QQ แล้วก็แชร์นะครับก็คือเหมือนก้อนเมฆนี่ก็เหมือนเป็นตัวส่งนะครับ World with Content นี่ก็จะเป็นเราส่งข้อมูลขึ้นไปในอากาศแล้วก็จะส่งต่อให้กับ Facebook Google YouTube Line ก็ว่าเยอะแยะนะครับในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่อไปในอนาคตก็เราสามารถลิงก์ได้ทุกๆเครือข่ายของแอปนะครับ หน้าเว็บของเราก็จะ เป็นหน้าเว็บแบบมาตรฐานนะครับตอนนี้ของเราก็เริ่ม เป็นแบบระดับจะเป็นระดับโลกเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งลาวทั้งพม่าทั้ง จีนทั้ง หลายๆประเทศเริ่มเข้ามาเห็นเริ่มเข้ามาสู่ เพจ QQ กันเริ่มมีคนรู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นหน้าเว็บของเพจ QQ ก็จะมีอยู่4นะครับ4ข้อก็คือ Home นะครับ Content นะครับRegister อันนี้ก็คือการสมัครสมาชิกนะครับDashboard ก็คือเข้าไป เข้ารหัส เข้า รหัสแล้วก็ password ของเราเพื่อจะเข้าไปสร้าง คอนเทนต์หรือว่าถอนเงินหรือว่า กิจกรรมต่างๆที่อยู่ในนั้นนะครับที่เราจะสร้างวิวสร้างคอนเทนต์แชร์ออกไปในโลก โซเชียลนะครับอันนั้นผลประโยชน์ของสมาชิกเพจ QQ มี 5 ทางที่จะได้รับนะครับก็ 1 รายได้จากการขายพื้นที่ 50% นะครับ 2 รายได้จากยอดวิวคอนเทนต์คิดตามสัดส่วนของทุกเดือนนะครับรายได้จากโครงสร้างใต้สายงาน 1% นะครับ ไม่จำเป็น ทำไม่เป็น ไม่เป็นก็ทำได้มีสิทธิ์รับรายได้ใต้โครงสร้าง ลึก 20 ชั้นนะครับ4 รายได้จากการบริหารองค์กร 10% นะครับ 5 รายได้จากการเป็นศูนย์ center 2% นะครับ 6 สื่อโฆษณากำลังจะมาอีกนะครับ วิธีคิดคำนวณ Q จากเพจ QQ นะครับแล้วก็ มาเรียนรู้กันนะครับในเรื่อง เราเงิน 1,000 บาท จะทดออกมาเป็น Q ก็คือ20 Q นะครับ ถ้า ข้อ 2 นะครับ1 Q จะเท่ากับ 50 บาทนะครับวิธีการคำนวณนะครับ 0.1 Q ก็เท่ากับ 5 บาทนะครับ อันนี้ก็ เพจ QQ จ่ายเป็น Q ทุกรายได้ที่เกิดขึ้นในโครงสร้างสายงานนะครับจะไม่ได้จ่ายเป็นตัวเงินจะจ่ายเป็น Q แล้วเราก็เอาไปคิดแล้วก็เอาไปคำนวณเอานะครับว่าแต่ละ Q ก็คือเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ รายได้จากการขายพื้นที่ 50% นะครับเราก็มาดูว่า เรา ขายซอฟต์แวร์ให้เพื่อนนะครับเราขายซอฟต์แวร์ให้เพื่อนแล้วชวนเพื่อนเล่นนะครับ ต้องสมัครนะครับสมัครซื้อซอฟต์แวร์ 1,000 บาทนะครับ PageQQ แบ่งกำไรให้เรา 50% ก็คือ 500 บาทเราชวนเพื่อนมานะครับ ชวนเพื่อนมาสมัคร 1,000 บาท เขาแบ่ง PageQQ แบ่งกำไรให้เรา 50% ก็คือ 500 บาทนั่นเองสุทธิ ที่ได้รับจากการหักภาษีและอื่นๆคงเหลืออยู่ 437 บาทต่อคนนะครับ รายได้จากโครงสร้าง 1% ของสมาชิกใต้สายงาน 20 ชั้นนะครับแล้วก็มาเทียบดูนะครับไม่จำเป็นต้องมีซ้ายมีขวานะครับมีข้างเดียวก็คือได้รับผลประโยชน์เช่นกันนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ระบบไบนารี่นะครับเพราะคิดตามบุคคลที่มีการสมัครใต้สายงานนะครับอย่างคำนวณการคำนวณก็คือคิดดูจาก2ได้ 0.4 คิว 0.4 คิวก็เมื่อกี้ผมบอกว่า 0.1 คิวก็เท่ากับ 5 บาทถ้า 0.4 คิวแสดงว่าถ้ามี 2 คนอยู่ใต้เราก็จะมีรายได้ 20 บาทนะครับแล้วก็ถ้ามี 4 คนก็จะมีรายได้อยู่ 80 บาทนะครับอย่างนี้นะครับก็ไล่กันลงไปนะครับ 1,000 คูณ 1% เท่ากับ 10 บาทนะครับสุทธิที่ได้รับจริงๆก็คือ8บาท42 สตางค์ต่อคนนะครับ รายได้โครงสร้างรักษาพื้นที่ 1% ใต้สายงาน 20 ชั้นลึกนะครับแล้วก็มาดูอีกว่า ถ้า มีการรักษาพื้นที่กันเดือนละ 300 นะครับ อย่าง300 ถ้าเป็น ช่วงการรักษาพื้นที่กันก็จะ 300 คูณ 1% เท่ากับตกคนละ 3 บาทนะครับ3 บาท 300 เท่ากับ 6 คิวนะครับ 0.0 นี้ก็จะเท่ากับ 3 บาทนะครับ 0.60 นะครับเท่ากับ 3 บาทนะครับเพราะนั้น ถ้าเรามีโครงสร้างที่ อยู่ใต้สายงานในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเรา มีทีมงานมาสมัครอยู่ใต้สายงานโดยที่เราไม่ได้ไปถอนตัวเงินออกเลยเนี่ยเราจะมีรายได้อยู่ประมาณ 20 กว่าล้านบาทนะครับแต่ถ้ามาในโครงสร้างนี้ถ้าเกิดเรามีองค์กรอยู่ใต้เราสัก 1 ล้านคนเราจะมีรายได้เดือนละ 3 ล้านบาทที่เห็นเลยนะครับชัดๆตัวกลมๆนะครับ รายได้จากยอดวิวคอนเทนต์นะครับ ก็จะมี กำไรรวมทั้งเดือนของ PageQQ จากการโฆษณาจากเปอร์เซ็นต์การสมัครใช้งาน จากการ Service System อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ จำนวนยอดวิวทั้งระบบของทุกคนทุกคอนเทนต์ในเดือนนั้นๆนะครับ ก็จะ วิวจะคำนวณทุกวันที่ 4 ของเดือนนะครับ ประมวลผลทั้งหมดจากรายได้จากยอดวิวนะครับ PQQ จะตัดออก 10% นะครับ รายได้ส่วนที่เหลือจะนำมาหารยอดวิวทั้งหมดนะครับ สมาชิกจึงจะได้ทราบราคาวิวทุกวันที่ 5 ของเดือน นะครับ ถัดไปนะครับ รายได้จากการบริหารองค์กร 10% นะครับ เราก็มาดูว่าคิด 10% จากรายได้ของทุกคนที่ขยายต่อนะครับ สมมุตินะครับเรามี A กับ B มีรายได้ คนละ 100,000 บาทนะครับ เมื่อมีรวมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสปอนเซอร์มา เรื่องของไปขายซอฟต์แวร์มาเรื่องของการโพสต์เรื่อง ทุกรายได้ที่เกิดขึ้นก็คือเราชวนเพื่อนมาถ้าเขามีรายได้ 100,000 บาท เมื่อมีรายได้ 100,000 บาท เปลี่ยนเป็นคิวจากระบบก็จะมีคิวคิดเป็นจำนวน 10% คิดเป็นเงินจำนวน 10,000 บาท อะไรประมาณนี้นะครับ 10% ของ 100,000 ก็เท่ากับ 10,000 บาทอย่างนั้นนะครับหมายเหตุเฉพาะคนที่เราแนะนำตรงเท่านั้นนะครับ รายได้จากการเป็นศูนย์ center นะครับ อันนี้ก็คุณสมบัติแนะนำตรง100 คนนะครับ100 คน 100 คนกระจายคิวให้สมาชิกอย่างเดียว เราเป็นคน คีย์และก็กระจายคิวให้กับสมาชิกทั้งหมดภายในทีมงานแค่นั้นนะครับ รายได้ 2% จากจำนวนคิวทั้งหมดที่ถูกจ่ายให้สมาชิกนะครับ เราก็มาคิดกันว่า 1,000 คูณ 2% เท่ากับ 20 บาทนะครับ 20 คิวเท่ากับ 1,000 บาท 20 คิวคูณ 2% เท่ากับ 0.4 คิว อันนี้คือ center จะได้รับนะครับถ้า center มีองค์กรอยู่ใต้สายงานประมาณ 1 ล้านคนนะครับ 1 ล้านคนคุณก็จะได้อยู่ที่ คนละ 20 บาทนะครับ 20 บาท ถ้าเราเป็นคนคีย์ให้เขา 1 ล้านคนคูณเอานะครับว่ามันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ และถ้ามีการ รักษาพื้นที่ ก็จะ 300 บาทเท่ากับ 6 คิวนะครับ300 บาทคูณ 2% เท่ากับ 6 บาทนะครับ 6 บาทถ้า center มี องค์กรอยู่ประมาณ 1 ล้านคนก็แสดงว่า center ก็จะมีรายได้อยู่เดือนละ 6 ล้านบาทนะครับ อันนี้คิดเป็นลูก ตัวกลมๆนะครับในอนาคตนะครับ จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับองค์กรที่อยู่ใต้สายงานของเรานะครับ PQQ มีเป้าหมายนะครับภายใน 2-3 ปีนะครับ และ PQQ จะต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ และเอากำไรมาแบ่ง สมาชิกที่เป็นสมาชิก PQQ ด้วยกันนะครับ ทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะไป ถือหุ้นกับ PQQ ในอนาคตนะครับในการเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็น IP server นะครับที่ย้ายไปอเมริกาและณปัจจุบันก็ ไป มาลงที่ สิงคโปร์นะครับเพื่อให้การส่ง ถ่าย ได้เร็วขึ้นนะครับไม่ให้ติดขัดในอนาคตนะครับอันนี้ก็เราก็มาเรียนรู้กันเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ยังมีอีกมากมายที่เรายังเรียนรู้ไม่หมดนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีของ ยุคปัจจุบันนะครับ For you Fortune นะครับก็ PQQ กัมพูเดียนะครับอันนี้ตอนนี้ก็มีในกัมพูเดียมีจีนมีหลายประเทศแล้วครับผมยังไม่ได้ค่อยติดตาม <laughs> ผมที่รู้ๆก็คือมีหลายๆประเทศที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้นะครับ วิธีการสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ เว็บ PQQ ขั้นตอนที่1 ก๊อปลิงก์ผู้แนะนำมาวางเราควรจะใช้ Google Chrome นะครับหรือไม่ก็ Firefox นะครับในการที่ เข้าไปเล่นเพราะว่าสองเว็บนี้จะ ดูมีความเสถียรและ ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะครับนะเวลาใช้ก็ควรจะใช้ใน2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ How to start นะครับตัดสินใจบนข้อเท็จจริงนะครับและสมัครสมาชิกซื้อพื้นที่คอนเทนต์นะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับชักชวนเพื่อนให้ใช้งานเริ่มต้น2คนนะครับ ทำความเข้าใจนะครับและทำให้เป็นนะครับและก็ใจเย็นนะครับ บอกต่อนี่คือทั้งหมดทั้งสิ้นของ ระบบ ของ PQQ ก็คือมีทั้ง ที่บรรยายมาทั้งหมด ก็พยายามถ้าไม่เข้าใจก็พยายาม ดูซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ ผมก็คงจะต้อง จบ เรื่องของแผนการตลาดของ PQQ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ